ไม้เก่าอีกบ่ กำลังไข่ครับกำลังเป็นไข่ ไข่เห็ดระโงกขาวครับ พี่ครับเอาพี่อีก
คุณ
อุ้ยผุนครับผม
ก้อนให้พี่น้องเบิ่ง
พี่
โอ้
แผ่นกล่องให้เบิ่งครับผมพี่อุ้ยครับกำลังเป็นไข่ดอกงามเลย ลูกเหลืองครับบัดนี้ งานขาวบัดนี้ซับกันมาเป็นเหลือง เป็นดอก สี่หาดอกเลย
เห็นไหม
ดอกงามเลย
แผ่นกล่องมันนะ
เอาเลยเอา
โอ้
มาสองงาม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านที่เก่าผม วันนี้ก็พาเขาป่าหาเห็ดครับผมแต่วันนี้ขึ้นมาป่าบนครับผม มาหาเบิ่งเห็ดระโงกพระลานเนาะ
จ้ะ
เห็นเพิ่นลงคลิปอยู่ครับผม
ดีจ้า วันนี้พอกันวันที่6 กรกฎาคม 2568จ้า
ครับผมเขามาแล้วก็พอแล้วครับ
จ้า
สามดอกแหลกแหงมันเนาะ เป็นเห็ดระโงกเหลืองครับผม เอาหมูวันใหญ่ครับผม ดอกงามเลย
จ้ะ จ้ะ
ได้ดอกบานไปแล้วครับ
จ้ะ
มันมีจูไหมเนาะ เอาหาก็เลยดอกงามเลย
เอาแต่ดอกมันเนาะ
เห็ดระโงกพระลานครับ
จ้ะ
พี่ฟังพี่อีกสองเนาะ มันมีจูเหมือนกัน
มีแต่บ้าน
ฝนมาตกใส่กระดอกงามเนาะ
จ้ะ ดูดีด้วย
ถ้าผมจูมใหญ่เนาะ แต่ผมมีหมูเลย
มีหมูเลยหมูด้วย จ้ะ
สองดอกครับพี่ เก็บไปเรื่อยเนาะดอกบัวใหญ่
ดอกบัวใหญ่
เห็ดระโงกขาวครับอันนี้ ดอกยังใหญ่อยู่ดอก
จ้ะ
อายกับน้องฟูเนาะ เป็นได้อีก โอ้ มีหมูมีครูมีขี้โอ้มีไข่ก็มีไข่ครับเนี่ย
ร่างไข่
เรื่องไข่ก็มีเนาะ
จ้ะ
ดอกเรื่องหน่อยครับ ออกอยู่46ไงเนาะ
จ้ะ
อู้ย6 ดอกครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับผมที่เขามารับชมมาให้กำลังแรงใจช่องเลาะอีสานครับผมเนาะแม่
จ้า
มื้อนี้ก็พาเลาะเบิ่งเห็ดถึงป่าบนครับผม ทั้งภูทั้งเขาเนาะ
จ้ะ
น้ำพละ อีกดอกงาม สวย กระดุนกันไปง่ายๆครับสีมันบ่เนาะ
จ้ะ
ได้คือเพิ่นได้บ่ ยังไงวะสองดอก
เอาแต่อันนี้เนาะ
เอาหาเอาก็ได้ เป็นเสือเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาไม้เก่าอีกบ่
กันไข่ตัวนี้
กำลังไข่ครับกำลังเป็นไข่
ไข่ปุ่นปุ่นปุ่น
ไข่เห็ดหูขาวครับ
ปุ่นพี่น้องปุ่น
พี่ครับอ๋อพี่
ปุ่นไปปุ่นไปอ่านไปเบิ้งไปอ่านพี่น้องเบิ้งนี่
อุ้ยผุนครับผม พี่
ปุ่น
แผ่นกล่องเบิ้งครับผมพี่อุ้ยครับกำลังเป็นไข่ดอกงามเลย ไม้เก่ามันเคยได้เนาะ
จ้า
มองนี้มันเคยได้เก็บครับ
นี่สองเบิ้ง
เอามาเก็บเลยครับบัดมาเก็บเอาไปใส่เอาปุ่ม เอาดอกใหญ่มาก่อน อุ้ย
ตัวนี้
กำลังเหมือนตา ดอกงามเลย
จ้ะ
หมดก่อนดอกใหญ่หาดครับอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
หมูเดียวเต็มซองตาหน่อยเลย หมดก่อนวันนี้
ดอกไงดอกงาม
ดอกใหญ่ดอกงามครับผม มาดอกตูมใหญ่พี่ เป็นไข่ก็มีเนาะ เมียงเทะไปเนี่ย สามดอกเลย โอ้ย
นี่จ้ะ
ส่วนดอกส่วนขามันครับขาวอย่างพูนเลย เฮโลขาวคังเนินเนาะ
จ้ะ
บ่เป็นขาวสีแถครับผม อ๋อพี่ มันมีไข่อยู่
เอาตัวนี้
ไข่มีอยู่บ่นะ
จ้ะ กำลังมือตาตอน ดูนะ
โอ้ย ดอกงามเลย ครับทัดกันมา มันใหญ่แห้งเนาะ
จ้ะ
เอาไปลงขาวมาเลย เครื่องตาเลยครับผมไปรวมกันโต๊ะครับผม บรรยากาศอยู่ป่าอยู่เขาครับผม ไปไหนพอบ่เนี่ย เอา ว่าพออีกแล้วครับผม รวมกันที่น้อยสิไลอันไหนครับ หมองเก่าคือเอาคือเก่าละ โอ้ยเห็ดละโงกเหลืองครับบ้านนี้ มันขาวบ้านนี้ซับกันมาเป็นเหลือง เป็นดอก สี่ห้าดอกเลย
เห็นเลย
งามเลย
แฟนกล่องมันมึงเลย
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย
เรียงกันเลยครับ สวยๆเลย เดี๋ยวเก็บเรื่อยๆอยู่เนาะ
จ้ะ
มา ตอนใกล้เที่ยงนะครับมา เหลืออยู่จูมหนึ่งครับมีแต่ห้อยเพิ่นจีบเนาะ
จ้ะ
มังกรมันเคยได้ครับผม
เอาซะก่อน
ขออีกแล้วครับ
โอ้จูม
สองจูมงามๆเลยอยู่นี่ไป โอ้ยแบบเหลืองเลย เห็ดของเหลืองของแท้ครับแบบนี้
จ้ะ
อีกดอกหนึ่งครับผม เอาตัดมาจูมหน่อยครับ เปลี่ยนสีครับบัดนี้ สีขาวเนาะ ครับ ตัดกันมาสองงามๆ หักเอาอีกเลย เป็นไงอีก โอ้ เหลืองของแท้อีกคือเก่าครับ มอยหมูเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้สูงงามเลย เขาไปไม้เคยเก็บกันเห็นได้ห้อยเพิ่นเอา
จ้ะ
พอเขามาก่อนเนาะ
จ้ะ
รอบเสา ก็ยังเก็บโอ้ยอีกสองครับ งามเลย เป็นระบบเรื่องพลานครับผม เดี๋ยวก็พอสองสามเนาะมองก็เป็นหมู่ใหญ่ เอาเนี่ยมาขออยู่ต้นผีครับ สามเนาะ
สามแล้วก็
สามสี่พุ่นข้างหน้าพุ่นอุ้ยครับ พุ่นมาตัวบ่ใหญ่เนาะ เอาแดงสมๆเนาะตัวนี้เหลืองสม
จ้ะ
โอ้หมดไร เอาใส่มินิครับเอา
โอ้ย
หัวหลุดเลย
หลุดเลย เก็บนี่พุ่นสองดอกหนึ่ง
เอาพี่ครับ ดอกน้อยครับเห็นหูคือกันนับคือกันครับ
จ้ะ ดอกเป็นไงเนาะ
ดอกว่าไง แต่ช่วงพุ่นเนาะ โอ้
สองเนาะจ้ะ
ตัดกันมาโอ้แต่ได้ดูนี่ได้เนาะ ดูนี่ใส่งามเลย นะใส่มินิ
จ้ะ
ข้างหน้าพอดีครับ แต่ว่าบานมาเลยเนาะเปื่อยเลย
มันเปื่อยจ้ะ
เอาหาเอาแต่ดอกเฮ็ดลงเรื่องหน่อย
จ้ะ
บ่ได้เนาะเอาไว้เป็นเสื้อโอ้ยมันปล่อยสองจูงครับ เขามาสองมาคนเดียวครับ แบบถ่ายท่า โอ้ดอกงามเลย ครับเรียงกันผลเลยครับผมเป็นเหลืองเลยครับผม เห็ดลงเหลือง น้อยโอ้ดอกงามเลย ผมไข่ตัวนี้ แดง ข้างหลังอีกสามครับ โอ้ หกเนี่ยครับผม สวยเลย ดอกงามเลย ครับผมวันนี้ก็มาเบิ่งผลงานอยู่ได้ยมันเนาะ
จ้า
เข้าป่าหาเห็ดป่าบนครับผมหาเห็ดทั้งพระลานทั้งภูเนาะ
จ้า
ครับผม อ่ะเอียงตามาเนี่ยเยี่ยมครับผม
จ้ะ
เป็นเห็ดหงเหลืองครับผมหลักๆก็เป็นเห็ดหงเหลืองขาวโมไรไปไหนเนาะ
จ้า
ครับถือว่ามันเต็มตาครับผม ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมอีกคือเก่าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ช่องเลาะอีสานครับผม ก็มื้อนี้ เฮาสองคนก็อำลาพระจากก่อนครับผม ไว้เจอกันมื้อหน้าคลิปหน้าเนาะ
จ้า
สำหรับมื้อนี้ก็ ให้ FC พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแห้งครับผม พบกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า